สิบปี
เดี๋ยวนะครับ อันนี้ต้องใจเย็น
จะได้แทนคุณแม่
ๆลุงยาจะเฉือน
ตอนนี้คุณแม่อายุหกสิบเท่านั้น หกสิบหรือ
ดินนี่ก็เป็นดินจากใบมะขามแล้วก็ดินต้นก้ามปูจามจุรีนะครับ
ครับ
สรรพคุณของใบมะขามแล้วก็ใบจามจุรีก็จะกัดสีสวยงามนะครับ
น้ำเขียวหนูกินหนูกินเหลือไว้ยายมาแช่ไว้ให้อะ
ลุงยาก็เลี้ยงมาหลายเดือนเลยนะครับต้นนี้ ก็ได้ลูกไปอ่าสามต้นแล้วนะครับ สำหรับมัฆวาน อ่าต้นนี้ ก็ต้นนี้ลุงยาก็เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วนะครับ อ่า วันนี้ลุงยาก็จะมาแงะแงะลูกอีกต้นหนึ่งนะครับนี่นะครับต้นนี้ <laughs> ใบสวยๆนะครับ ก็เดี๋ยวลุงยาจะ ล้างรากเลยนะครับเพื่อแงะเอาลูกเขาขึ้นมา ก็จะไม่ผ่าหัวนะครับก็จะแงะแบบนี้เรื่อยๆ เพื่อให้ต้นแม่ คงความสวยงามเอาไว้ ชมได้ตลอดนะครับ ส่วนลูกลูกที่แงะไปสามต้นก็ ลุงยาก็ขายไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะแงะต้นนี้อีกต้นหนึ่งต้นที่สี่ ของมัฆวานรังสรรค์ตรงนี้นะครับ <laughs> ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ลุงยาจะมา ล้างรากบอนมัฆวานรังสรรค์ต้นนี้นะครับเพื่อ จะแงะเอาลูกลูกต้นที่สี่นะครับ ลุงยาแงะไปสามต้นสามต้นแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ต้นที่สี่ นี่ ครับ ก็ ไม่เคยผ่าหัวเลยนะครับต้นนี้ก็จะแงะแต่ลูกเขาอย่างเดียว เพื่อจะรักษาต้นแม่ให้ใบสวยๆนะครับเดี๋ยวลุงยาจะ ล้างรากเลยเนาะ
ตั้งใจ
ก็จะจุ่มลงไปในน้ำเลยนะครับลุงยาจะไม่ฉีดเพราะ
ถ้าหายจริง
ถ้าฉีดก็รากเขาจะขาดนะครับ
หลวงลุง เชื่อหนูเถอะ
นี่นะครับ
ไม่สนนะ
เขย่าในน้ำเลยนะครับเพราะ
หลวงลุงไม่ได้สน
วิธีนี้ป้องกันรากเขาขาดนะครับก็
สงสาร
เราก็เขย่าเบาๆ
หลานชาย
ให้น้ำเขาแตกกระจายออกมาจากรากนะครับ
คิดว่าผู้ใหญ่คงจะต้องจาก
นี่นะครับ
ดีที่ว่าผู้ใหญ่หอ
ถ้าเอาสายยางฉีดรากก็จะขาด
ภรรยา มิฉะนั้น นายขุนทองจะต้องถูกเมียผู้ใหญ่หอมเล่นงานอย่างแน่นอน
อ่ะนี่นะครับ
แล้วคน ครู
อ่ะนี่นะครับ
จึง รู้สึกไม่พอใจ
<laughs> ประมาณนี้รากจะไม่ช้ำนะครับ
พูดว่าอะไรออกมา
นี่นี่
ด้วยรู้ว่าพ่อหนุ่มคนนี้
เป็นลูกเขา
พระครู
อ่าครับ
สุภผู้หนุ่มไม่ยอมให้เสียเวลา
ก็จะเห็นจะเห็นมีเขี้ยวแตกอีกเยอะเลยนะครับนี่นะครับ
หลวงพ่อขา
ก็ลุงยาก็จะสามารถอ่าแกะลูกเขาได้เรื่อยๆนะครับ
หนูจะดูมีน้ำมีนวล
เดี๋ยวลุงยาจะใช้
บางทีอาจจะมีหนุ่มๆมาติดพันบ้าง
อ่าวางตัวนี้
ประโยคหลัง หนุ่มพูดแปลกๆกับพระครูก็ได้ยิน
เดี๋ยวลุงยาไป เปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ
แล้วก็บอก
อ่าลุงยาก็เอาน้ำใหม่ใหม่เรียบมาแล้วนะครับ
อย่าใจเย็นๆมีคนไปเปิด ตกลงตามนี้นะ คุณถาม
ก็เป็นใบมิโกนะครับ
ก็ได้ค่ะ แต่หนูจะต้องกลับไปบอกลูกๆก่อน แล้วก็จะต้องไปรับแม่มาเฝ้าบ้านให้ หนูลาก่อนนะ
นี่นะครับ
พรุ่งนี้หนูจะมาเข้ากรรมฐานค่ะ หล่อนกราบสามครั้งแล้วรีบออกไป รู้สึกเบากายเบาใจ
ก็
เมื่อท่านช่วยแก้ปัญหาให้
จะเห็นเขามีเขี้ยวเขี้ยวออกอีกข้างๆต้นเล็กนะครับนี่นะครับ
ช่วยขอทางให้คุณหญิงเข้าไปหน่อยเถอะครับ เสียงตำรวจบอกญาติโยมที่อยู่นอกร้าน
สองเขี้ยวสามเขี้ยวแล้วครับนี่
ท่านพระครูจึงบอกพวกเขาว่า
แต่ว่า
ญาติโยมช่วยเปิดทางให้คุณหญิงเข้ามาด้วยเถิด
อ่าต้องตัด ตัดลูกแยกเขาออก
เมื่อญาติโยมพากันหลีกทางให้
เดี๋ยวลุงยา
ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาสองคนก็ช่วยกันประคองสุภาพสตรีอายุประมาณ
<laughs>
แต่กระผมอยากให้คุณแม่อยู่ต่อไปอย่างน้อยสักสิบปีขอรับ
ลุงยา เดี๋ยวนะครับอันนี้ต้องใจเย็น
ถ้าคุณท่านจะได้พรคุณแม่พักผ่อนขอรับ
ๆลุงยาจะเฉือน
ตอนนี้คุณแม่อายุหกสิบเท่านั้น หกสิบหรืออาตมานึกว่าหนึ่ง
ที่ลุงยาต้องเฉือนเนื้อไปเยอะๆเพราะว่า
คุณหญิงดูอ่อนกว่าวัยมาก
ถ้าลูกค้ารับไปก็จะมีหัวติดไปนะครับ
ได้พูดแล้วก็รู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บ
นี่นะครับ
หายไปกว่าครึ่ง
เพราะว่า
จึงกราบเรียนท่านว่า
เวลา ลุงยาขายลูกไปแล้วไม่มีไม่มีเราจะต้องมีหัวติดไปด้วยนะครับ
เมื่อก่อนอาจจะดูมีเจ็บ แต่เดี๋ยวนี้ ถูกโรคโรคจิต
ลุงยาก็ต้องเฉือนเนื้อไปเยอะๆนะครับ
เบียดเบียน จนดูแก่ลงไปมาก แต่พระคุณท่าน
ให้เนื้อติดไปเยอะๆ
ก็ยังดูหนุ่มนะเจ้าคะ ขอประทานโทษพระคุณท่านอายุเจ็ดสิบ หรือยังเจ้าคะ คุณหญิงพูดอย่างหมายจะเอาใจพระภิกษุ เพราะว่าเธอเห็นครั้งแรกก็รู้สึกศรัทธาภาษาพระ
นะครับ
โยมคุณหญิง อาตมายังไม่ถึงหกสิบเลยเพิ่งจะห้าสิบต้นต้น
อ่ะได้แล้วครับ
ท่านพระครูรีบบอก ถ้าเป็นเมื่อก่อน
นี่
ท่านคงใจฝ่อฟางอยู่เหมือนกัน
อ่านะครับ ก็จะติดไปอย่างนี้เลยนะครับลุงยาไม่เฉือนออกนะครับ
ไม่ยินดียินร้ายในคำสรรเสริญ
นี่นะครับ แล้วก็
หรือนินทา
จะมีหัวติดไปแล้วก็จะมี
อันเป็นโลกธรรมนั้นแล้ว
นี่นะครับกำลังกำลังแตกเลยก็คือเขี้ยว
ประทานโทษเจ้าค่ะ
เขี้ยวกำลังงอกข้างๆนี้เลยนะครับ
เช่นนั้นเลย กรุณายกโทษให้ดิฉันด้วยนะเจ้าค่ะต้องทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา จะได้สร้างความดีงามให้กับมนุษยชาติ
เดี๋ยวลุงยาจะ อ่า
เป็นผลงานฝากไว้ในแผ่นดิน
เอาปูนทาแผลเขานะครับ
ชีวิตของโยมเป็นชีวิตที่ มีค่า ให้กับมนุษยชาติ
ก็เดี๋ยวรอให้แห้งสักพักนึงนะครับก็
แล้วก็อยู่ตรงนั้น
ลุงยาก็จะปลูกนะครับ
อยู่ที่รอยเด็กของคุณหญิงซึ่งมากมายนานา
อ่า อันนี้ลุงยาก็จะจอมเลยนะครับเพราะว่า
หลังจากที่คุณหญิงเดินทางไปสู่สัมปรายภพแล้ว
ลุงยาตัดไปเยอะแล้วนะครับไม่มีผลแล้วนะครับนี่นะครับ
พระอริยแบ่งออกเป็นสองส่วน
<laughs> รอยเก่า
ดูแล
เดี๋ยวลุงยาก็จะจอมออกเลยนะครับ
ภายนอก ขณะที่บุตรชายคนเล็กทุ่มเทให้กับการเผยแผ่พระศาสนา
เอาปูนทา
มา แล้ว
เพื่อไม่ให้
จะห ท่านได้ยังไงจริงไหมโยม
ให้แผลเขา จะได้ไม่เน่านะครับ
ท่านเห็นบุตรชายคนโตของคุณหญิงซึ่งดูเหมือนจะไม่ยอมพูดจา คงจริงกระมังขอรับ
ครับเดี๋ยวลุงยา จะนับดูว่าได้กี่ชิ้นนะครับหนึ่ง
ก็สามโมง
สองสามสี่ห้าหก
ป่ามะม่วง
เจ็ด
รู้ว่าเสือรู้พยาบาล
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
จึงตั้งสติ
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ว่า ไม่หลับหนอ
สิบเจ็ด
ไม่หลับหนอ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ญาติโยมก็มาให้ฉันไม่ต้องห่วง เขากำลัง
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด
ชก ท่านรีบไปบอกพยาบาลว่า
สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
งั้นโยมก็กลับได้แล้ว เพราะว่าอาตมาหลับอยู่ตรงนี้
สามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สิบสาม
และ เราก็มาทานข้าว เผื่อมีสีกามานั่งอยู่ในกุฏิ
สี่สิบสามชิ้นนะครับแล้วก็ครับ
อาตมานี้
ก็จะตัดเอา
โยม เลยนะ
เนื้อด้านในออกนะครับเพราะ
ว่าที่อาตมาพูดนั้นจริงหรือไม่จริง
เปอร์เซ็นต์การเน่ามีสูงนะครับ
ตอนนี้ลูกบ้านของโยมกำลังตั้งท้อง
นี่นะครับ
พอคลอดแล้ว
ชิ้นด้านในก็จะปกติก็จะเน่านะครับ
คุณหญิงเขาก็ ไม่ ยอมรับเลี้ยงลูก
นี่นะครับลุงยาก็จะตัดออก
เพราะเขาต้องการแต่
ก็
ไม่มัน
อ่ามีประมาณนี้นะครับ
โยมพิจารณา
อ่าชิ้นเนื้อนี้เดี๋ยวลุงยาต้องไปล้างกับน้ำก่อนนะครับแล้วถึงจะมาแช่น้ำปูนได้ล้างเอ่อ
ฟ้าถล่มฟ้าถล่มแล้ว
ยางยางเขานะครับ
คุณพยาบาลตื่นเถอะพยาบาลสองคนก็หายง่วงเป็นปลิดทิ้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปล้างไปล้างน้ำน้ำ
นั่งณที่นั้น
อ่ะครับ <laughs> หลังจากลุงยาล้างเมือก
ตัวแทนยกมือ พระอาจารย์การ
ยางอ่ายางบอนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฟังความที่ จริง
ต้องล้างให้เลี่ยมนะครับ ไม่งั้นอ่าจะเน่านะครับ
เราสองคน
แล้วก็จะมา
ลูกชายโกงโฉนดที่ดิน
อ่า
ก็เลยต้องฟ้องลูก
ตากไว้ก่อนนะครับ ให้แห้งนะครับ ถึงจะไปแช่น้ำปูนได้นะครับ
บุรุษวัยหกสิบเศษ เคยค้าขายเล็กๆน้อยๆ
อ่านะครับ ก็เดี๋ยวตากไว้ให้แห้งก่อนนะครับ
มีลูกก็เลย
ให้ยางให้น้ำเขาแห้งเลย เดี๋ยวก็จะแช่น้ำปูนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ลูกไม่ได้
ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ
ลูกโกงไป ก็
ดินนี่ก็เป็นดินจากใบมะขาม แล้วก็ดินต้นก้ามปูจามจุรีนะครับ
แพ้ แล้วนะสิครับหลวงพ่อ
สรรพคุณของใบมะขามแล้วก็ใบจามจุรีก็จะกัดสีสวยงามนะครับ
เวลาไหนเลย
แล้วก็จะมีดินจากปุ๋ยจุลินทรีย์ธรรมชาตินะครับ
ไหนก็ได้ แต่สงสารลูกสาว
ผสม
เพราะเขายังไม่ได้แต่งงานเกิดเราสองคนตาย เขาก็จะไม่มีที่พึ่ง หลวงพ่อโปรดช่วยพวกเราด้วยนะครับ
ครับ ได้แล้วหลังจากได้แล้วเราก็ใช้อ่าสตาร์เกิลจีโรยไปชั้นหนึ่งก่อนนะครับ
ดิฉันก็ถูก
อ่า
ที่เป็นตำรวจโกงค่ะ ดิฉันยืนยันว่า แล้วก็เซ็นชื่อไว้เดียว แรกๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวยาเราโรยเลยนะครับ
แต่มาครั้งล่าสุดดิฉันยืมเขาห้าพัน
อันนี้นะครับ
เขาก็ไปเขียนให้ห้าหมื่น
นะครับสตาร์เกิลจี
แต่ถ้าดิฉันจะฟ้องก็ดูนะคะ
อ่าฆ่ามดแมลงนะต่างๆที่จะไปกัดรากเขานะครับ
ขึ้น หล่อนมานั่งรอคิวอยู่ตั้งแต่สองทุ่ม
ก็
ท่าน
ปูนแห้งแล้วนะครับ
กราบเรียนท่านพระครู
เดี๋ยวลุงยาก็จะ
โอ้โห ฟ้องบุพการีก็ไม่ทำกัน โดยเฉพาะพ่อแม่
ก็นี่นะครับ
ซึ่งมีบุญคุณกับเรา
แห้งแล้ว
และศาลตัดสินหรือยัง
<laughs> อ่านี่นะครับ
ว่าใครแพ้ใครชนะ ยังไม่ได้ตัดสินค่ะ แต่ก็ไม่สบาย บุรุษบอนสีพิเศษ
ก็ <laughs> คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ลุงยามา
มันเป็นคน
อ่าทีแรกว่าจะ
เกิดชาติไปแล้วนะโยม
เอาแค่ลูก
ไม่ชอบทำบุญ
อาลูกเขาออกเฉยๆนะครับ แต่ก็
มายากจน
อ่าคิดไปคิดมาก็เลยจอมเลยดีกว่านะครับ
ทำบุญให้ทาน
ก็จะได้ชิ้น
จะให้
อ่าชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวลุงยาจะเอาไปแช่น้ำปูนนะครับ
แล้ว
<laughs>
และคำว่าทุจริตสุจริตทางโลกกับทางธรรมมันต่างกันอย่างไร แล้วเราก็ต้องแยกด้วย จะเอาไปรวมกันไม่ได้ ถ้าทุจริตผิดกฎหมายกันก็ว่าไปตามบทบัญญัติของ กฎหมายที่ มีบุคคลได้สร้างขึ้นมา งดเว้นจากการพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อเหมือนกัน หรือเราไม่โลภอยากได้ของเขาไม่พยาบาทปองร้ายเขาเรามีมีความเห็นถูกต้องตามทำนองของธรรม นั่นมีสติเกิดขึ้น แต่ถ้าตรงกันข้ามการจิตที่เป็นอกุศล มีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดปดพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ โลภ จะกล่าวในช่วงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องวจีเรื่องวาจา ก็ต้องพูดถึงเรื่องภาษา เราเข้าใจภาษาก็จะทำให้เราเข้าใจธรรมะได้ ในคำว่าวจีทุจริต ก็คือคำพูดต่างๆ ถ้าเรามีความงดความเว้น
อะไรนะ ไอ้น้ำเขียวหนูแหละ
จากการ
หนูยายมาแช่ไว้ให้อะ
ด้วย ไม่ไป พูดแล้วไปหักล้างประโยชน์ของผู้อื่นเขา นั้นก็อยู่เป็นทางที่ถูกต้องเป็นทางเรา
โยมคุยกับใครอีกไหม หลวงพ่อเคยสอนอาตมาเรื่องหลวงพ่อสอนนักเรียน เรื่องที่เราคิดจะคุยกัน เราต้องละเอียดก็จะมีคนรักเอง ไม่ต้องออกปากด้วยแรง โยมคุยกับใครด้วยแรงหรือจะคุยกับใครด้วยนะ ท่านสอนว่าใคร ไม่เคยคะ ไม่เคยค่ะ